กินเด็กเขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคนโบราณ ใครว่ามันไม่จริงบอกที รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี มาเป็นแฟนพี่ไวไว มีใคร ในใจหรือยัง น่ารัก น่าชัง เป็นแฟนกับพี่เอาไหม โลกนี้มันช่างวุ่นวาย ผู้คนล้มตายกันไปเป็นเบื่อ สังขารคนเราก็น่าเบื่อ แห้งเหี่ยวตามกาลเวลา แต่ถ้าน้องไม่อยากโรยรา มาหนูมา มาฟังทางนี้
วิ่งออกกำลังกายกัน วิ่งออกกำลังกายกัน
วิ่งออกกำลังกายกัน วิ่งออกกำลังกายกัน
กินเด็ก เขาว่าเป็นอมตะ กินคนแก่กว่าเขาว่าจะเป็นนิรันดร์ ความเชื่อของคนโบราณ ใครว่ามัน ไม่จริงบอกที รีบมาเป็นแฟนของพี่ หนูคนดี มาเป็นแฟนพี่ไวไว
เราเท่านั้นที่ตัดสินนะครับว่าเราควรจะเป็นใครในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นคุณจง เป็นคุณ ใน Version ที่ดีที่สุด และมีประโยชน์มีคุณค่าต่อตัวคุณเอง และต่อสังคมให้มากที่สุด อย่าให้ใครมาบอกว่าคุณควรจะเป็นใคร โอเคไหมขอให้ทุกคน มีความสบายดีมีสุข ในแบบฉบับของตัวเอง และมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ วิ่งก่อนนะ วิ่งต่อ